กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนัดพี่น้อง ตอนนี้เฮากะมา ว่าสิมาแย่ไข่มดแดงอันกับแม่ใหญ่จื้นแต่ว่าแม่ใหญ่จื้นน่ะมาก่อนเฮาเพราะว่าเฮายังเฮ็ดกินให้หลานกินข้าวไปโรงเรียนเนาะ แล้วก็เฮ็ดลงวัดนำเนาะพี่น้องหากะสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็เลยตาม แม่ใหญ่จื้นมา แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาแถวนี้ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไสอยู่ดอนใดเนาะตอนนี้เนาะ <laughs> แม่ใหญ่จื้นเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยมาแต่ เหิงเติบเลยแหละแม่นเป็นสมุงแล้วบ่เพื่อให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะ แม่ อยู่ดอนนี่พี่น้อง ห้าอีกห้าอีกว้ายว่าซั่น <laughs> อยู่ดอนนี่ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปเลยจ้า จ้าเอ
ห้องยางมาอยู่บ่หรือว่าห้องของเก่า
ป้าเพื่อสิหมุนหัวน้ำมันจับมาฮอด
มนเข้าไปยัง
<laughs> มีแต่น้ำมันจับหมุนมาหมุนมาเรื่อยๆ โอ้ย
ห้องบ่ห้องบ่มา
<laughs>
ก็ฟัง
ในไซน ไข่หมูแดงน่ะ อยู่นอกพู โอ้มามาสิแย่มา หากะเห็ดกินแล้ว มาสิแย่นี่
นั่นนั่นนั่น
สบายดีพี่น้องสบายดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ยจะได้แย่ไข่หมูแดงก่อนบัด โอ้ยแม่มันยังแดดบ่แห้งฮะจะเอากรุ๊บออกก่อนเอาใส่เอา
แกงทีมโลด
<laughs> แดดขึ้นโลดไปใส่มือเจ็บมา เจ้าบ่ได้เอาอันนั้นมาบ่ ผ้าเอามาบ่
อ๋อ มายังพระ
เดี๋ยวมาเอามาขอมา
มันบ่ได้มีห้างใหญ่เด้อ
ห้างน้อยๆแต่มันไข่บ่
จักไข่บ่ไข่แล้วมีแต่เขาแหย่
แต่ว่ามันเต็มเตะเลย ห้างนี้เดียวกัน
นี่ดอกไป
ไปไปห้างนี้ พี่น้องไปไปไป
ห้องเป็นวอนวอนนี่แหละนี่แหละเบิ่งแถวนี่แหละเลาะให้หน้าเขานี่แหละ นี่เลาะออกไปนี่ เขาไปยังอีก
มามามา
โอ้ยหกกะหกพี่น้องเอ้ย ห้องจะเป็นวอนวอน
โอ้ยยากแม่เด้อตีลังกาเลย
ไผอันน่ะ ไผลงจากหัน
ลูกไปปลาไหว
มีคนเอาลงละบ่
เอาอยู่แล้วลง
ลงก่อนหมู่บ่
มีคนเอาลงแล้ว
คอยเคาะคอยทางแน่ ถ้ามันไข่มันก็รู้ถิ่มเบิดเลย
โอ้ไข่แล้วนี่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ แล้วนี่มันก็ครบขน้อยแล้วตอนนี้ มีแต่ไข่มากๆเลย โอ้ ไข่งวยลงงวยลงแม่เอ้ย
อ๋อ
โอ้ตกลงมาเป็นตอนก็มีบ้าน
ว่าเป็นตอนมันเหมือนตอนไข่มดแดงนี่บอก เหมือนตอนอาโจมเขาจะบอก
จับดีๆเด้อตากล้องเด้อ
ตากล้องก็บ่ได้เซียนได้บ่ได้เคยจับปานใดได้ สิตีอย่างสั่นจังสี่เด้อ เคาะเคาะแงง
โอ้แม่มันไปอยู่
ยังบ่เบิดอยู่บ่ห้างเดียวน่ะ
ยังเอากระขัด
แต่ว่างัวมากินไข่มดแดงเบิดแล้วบ่จักอยู่นอกพู้
ง่อยขนาดนี้ได้
เหยียบเบิดเลยแหละ บ่มีดอกร้อยเอาลงมา
ไปพี่น้อง ยันมา พี่น้องห้างนี่ต่ำๆนะพี่น้องเลย โอ้ยแม่เอ้ยไข่อะไรแม่
ไข่ก็เสร็จได้
ไข่อะไรพี่น้องเลย มาเห็นตอนนั้นใหญ่นะ โอ้โหเต็ดลงมาพอ ดองๆพี่น้องเลย ไข่อะไร ไข่มันน้อยมันกับสำหนึ่งกับสิบเห็นเนาะพี่น้องเนาะ สำหนึ่งกับสิบเห็น โอ้ โอ้แม่ แม่ใหญ่จืดไปตากล้องได้พี่น้องเด้อ อยู่ใกล้ๆก็ได้แม่ จะมาปวดแขน โอ้
เหงื่อเบิด
เหี้ยเบิดพี่น้อง นับอีกน้อยหนึ่งก็ได้ ไข่พี่น้องเอ้ยบู๊ยหมูแดงกับครบไป จะเป็นสาวพรอีกเลยเนาะ โอ้ย ว้าไข่อะไร ว้า พูดใหญ่ๆแม่เอ้ย
ถือกระตาอยู่บ่
ถือ ใหญ่ลงเจ้าเอ้ย
ออกมา ผู้แถวน่ะมีเบิดแหละ ไปถอกซะก่อน คันมันได้ก็ได้
ไปถอกก่อนก็ไปถอกไป
เบิ่ง อ๋อ
จำหน้านำ ไปถอกซะก่อน ป้า พี่น้อง ตอนนี้แม่ใหญ่จื้นผัดหยังนะบัดนี้ ผัดไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
แม่มันออกบ่เบิดจ้ะ
ว้าว ไข่มดแดงพี่น้อง ตอนนี้แม่มันยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นเป้งเด้อพี่น้อง ที่เป็นปีกๆ มีเป้ง มีนาง แล้วก็มีไข่เนาะ
มันเลยจังเลือกออกเนาะ
โอ้ เอากระปุกมาใส่อีกพี่น้อง เวลาจังสิเอาแม่มันออกคักๆ นี่ อันนี้คือตัวที่เฮาแหย่มาพี่น้อง ว้าย เออ ปล่อยให้แม่มันออกซะก่อนพี่น้องเอ้ย แม่จื้นเอาแป้งลื่นอะไรพี่น้อง แป้งสิงคโปร์เนาะ มาโรยๆ ใส่เพื่อให้แม่มันไต่ออก หากะแหย่เมื่อกี้นี่พี่น้อง แล้วบักหลายเติบ มีแต่ไข่ โอ้ย บ่มีไข่ตัวนี้แม่เอ้ย
โอ้ย ดอกกระเจียวลูก ดอกกระเจียว
ไปพี่น้อง ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย ดอกงาม
ใส่มาใส่ อย่าพา
นี่ นี่ ดอกกระเจียวแนวที่หายากพี่น้อง ของที่หายากเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาสิบ่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้ มีดก็บ่ได้ถือมาพี่น้องเอ้ย มีแต่สิดึงเอาโลด อันนี้เป็นดอกกระเจียวแดงเนาะ นี่แม่กำลังขึ้น
หักเบิด หักเบิด
หาเบิ่งต้นไม้
โอ้ย งัวกินเบิดเลย
เออ งัวกิน
ผู้ทางในพี่เฮ้ย
มาไกลก็ได้ มาไกลอีก พี่น้อง ดอกแดงจึ่งครึ่งอยู่ อุ้ย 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 นี่ เขาเจ้าขายอยู่ตลาดดงแพงๆ เลย
บ่ ผู้ทางหลังตัวผู้เฮ้ย
โอ้
ข้าวเด้อ
คือ
ช่องดอกอีบ่อนนี่ก็ได้
แม่น โอ้ยแม่เอ้ย้
โอ ย
เสียดายดิ โอ้บ่ได้ว่าแต่ท้องกำลังขึ้นนี่แม่เอ้ย นี่กำลังขึ้นนี่
ใส่
นั่นน้อยๆอยู่
ล่างขึ้นกระดึงเอาตี
ดึงเอาบ่
อืม
นี่กำลังขึ้นนี่ค่ะ ดึงบ่ได้ตอนนี้ เออในขั้นหน้ามันมีดอกกระเจียว
โอ้ยดึงบ่ได้ปืดว่าเบิ่งดูแล้ว
นี่ดิจ้ะ
เอาเบิดนั่นแหละเหงาหัวมันกันนะ
เออมันตาย พี่น้องงามงาม เห็ดจั่วขวกอยู่ <laughs> ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยตะเก้านะหลายหลาย เดี๋ยวนี้นะอึดแล้วเดี๋ยวนี้นะ อันนี้กระป่งขึ้นมางัวกล้วยก็กินเลย ก่อนก็ได้เนี่ย ว้าวพี่น้องเทอีกแล้วเทอีกรอบพี่น้องเลย เทอีกรอบจ้า
ว้าแม่มันสลายแท้แม่เป๊ะ
โอ้แม่เป่งลายเลยแม่เอ้ย แม่อย่าจืดลุยแง่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิทั่งจักบาทเพิ่น ทั่งไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่อย่าจืดสิงัดงัดทางงัดจักบาท หวายมาจกกัน ดากจกก้นปั้นสะพอนไร <laughs> มดแดงครบพี่น้องเอ้ย นี่เด้อจ้าเด้อ
โอ้
ป้าไข่อะไรพี่น้องเอ้ยหยดลงหยดลงหยดลง
ไข่อะไรข้างนั้นเนาะแต่ไข่ลาย
มังหน่อยๆกับไข่ ว้าโถแม่ พี่น้อง หังน้อยๆกับไข่พี่น้องเอ้ย เหี่ยลงโคบโคบพี่น้องเอ้ย
ใส่ห้างตัวใดตัว
ตอนนี้แม่ยายจืนกำลังลงมือแย่พี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงกับหั่งน้อยๆสำกับปั้นนี่พี่น้อง ไข่ บางหั่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าคนบ่ได้แย่เนาะ ที่ว่ารอดจากสายตาคนอื่นก็เป็นของเฮาว่าซะ รอดจากสายตาของเฮาก็เป็นของคนอื่น
นี่บ่
<laughs> เออนั่นแล้ว ว้าวหางบักใหญ่เติบพี่น้อง โอ้เขาเจ้าแย่แล้วบ่แม่ โอ้เขาเจ้าแย่เลย
ให้เนี่ยแต่ห้างสำคัญเขาบ่แย่
แมน
ห้างใหญ่นะเขาเห็น
<laughs> เขาเจ้าก็เลือกแย่แต่ห้างใหญ่ๆเนาะ สำหรับเฮาห้างน้อยก็เอาเหลียบพี่น้อง อุ้ยไข่อะไรแม่ สำหรับบ้านเฮาคือ งัวบ่ได้เลี้ยงพี่น้องเอ้ยผู้ใดปลูกมันปลูกหยังกะเฮ็ดสวนหรือว่าเผาเอาเนาะ ส่วนมากเพิ่นสิปล่อยเลยงูเป็นควายล่ะกะงัวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิปล่อยเลยตามธรรมชาติไปเลย ควายดอน เจ้าเดียวได้นี่พี่น้อง พวกเขาเจ้ามีควายหลายเนาะ เลาะป่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ฝั่งนอกแล้วผมไม่เห็น
แม่ห้างนี่เด้เขาเจ้าแย่แล้วบ่ นี่ห้างมันใหญ่นะ <laughs>
นี่บ่
นั่นแล้ว
เขาบ่เห็น
เป็นซีแน่นๆมันบ่ ว้าวพี่น้องไข่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ไข่ตกปอกแปกปอกแปก
ใครอยู่บ่
ไข่อยู่ ไข่อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม โอ้คือบ่อยากถือกระตาปานใดเฮ้ย
เพื่อจะเห็นห้างหนึ่งพี่น้อง ไกลกันเติบ เพราะว่าคนแย่คายลายเนาะ
อืม
คอยแย่เจ้าแย่ ไปห้างต่อไปบัด
หาเบิ่ง
ไปห้างใหม่
ออกมาทางนอกพี่น้อย มันมีน้ำนะฮะกวกน้ำพี่ม่านน้ำอันไหนนะ
หลงน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่ยายจื้นเป็นคนจับกล่องพี่น้องเอ้ย โอ้ย สั่นโทษโทษโทษทั่ว ห้างมักใหญ่บ่ร้อย มันห่างแล้วบ่ โอ้ยไข่มดแดงแตกเมื่อละนอเห็ดแห้งไรเธอ เอิ้น เขาแย่ละกะยาแหละ
ห้องลุมด้วยค่ะ
เขาก็ที่แย่เพิ่นในห้างใดก็ได้ มืดพี่น้องเอ้ย มันสูงหลายก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่คนแย่กับพ่อ
เห็นแต่คนแย่นั่นแหล้ว
เห็นแต่คนแย่นี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าห้างหมูแดงมันอยู่สูง
ห้างในได้ร้อยนงาน เออยับมา
โอ้
ไป
มาเบิ่งดูพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆแม่แต้มหน้าจอนั่น โอ้พี่น้อง เมียเจนคือได้ลายแท้พี่น้อง โอ้โถขอลงแม่ บักหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่เพิ่นกำลังไต่ออก โอ้ย กระปอมก็ได้ <laughs> หักกันปากแล้วแม่ เอา ได้บักหลายเติบพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ได้พี่น้อง เห็ดโจโก้อยู่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ได้บักหลาย เห็ดโจโก้อยู่เลยจ้า แม่ยังออกบ่เบิดพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเมือกวนแม่ออกอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ แม่ไข่มดแดง เฮาสิเมือแยกแม่อยู่เฮือน นี่แม่ใหญ่เจิ้นกำลังเทพี่น้องเอ้ย เกือบเต็มกระปุกพี่น้อง บักหลายเติบ เอาเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายดี สบายดีจ้า ท้องฟ้าแจ่มใส ตอนนี้กำลังแดดออกมาเลยจ้าพี่น้อง